สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง DOK Mei อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมา react เพลงอ้อนไม่เก่งของหยิ่นวอร์ค่ะ ไปชมกันเลย อ๋อมีนักแสดงผู้หญิงด้วย
ยืนอยู่ตรงนี้ขอแค่เพียงเฝ้ามอง
เจน
เรียกร้องว่าต้องสำคัญ
อ๋อ
แค่ได้ใกล้ชิดเท่าที่เธอต้องการ หน้าที่ของฉันมันก็คือรักเธอ
ใน VR อย่างนี้
เท่า ไร เท่ากัน บ่อยครั้งเธอตั้งคำถามกับฉันว่ารักเธอแน่หรือเปล่า
เอ
คำว่ารักที่ให้เธอไว้วันนั้นมันเริ่มจะเก่า
โอ้
ลองวานดูแล้วไอ้คนอย่างฉันมันไม่ค่อยเข้าตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปาก
อืม
รักมันเออก็อาจไม่เยอะแต่
เนี่ยมีป้อนด้วย
ตอนที่มีใครรุมรอบกายตอนจะเดินออกไปเธอมองมันคงไม่เจอ ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอเธอก็ยังมีฉันคอยดูแล
location สวยจัง
รักฉันแค่นั้นแค่นั้น
โอ้ยบอร์ดเกม โอ้
ที่บอกรักเธอ แต่ไม่เคยเผลอเที่ยวไปบอกรักใคร
แม่ง VR แม่ง ป้อนได้ด้วยอ่ะ
บ่อยครั้งเธอตั้งคำถามกับฉันว่ารักเธอแน่หรือเปล่าไอ้ที่คำว่ารักที่ให้เธอไว้วันนั้นมันเริ่มจะเก่า
โอ้โหได้ผมให้เหรอ
ฉันไม่ได้เข้าตั้งแต่วันนั้นมาจนวันนี้ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม
พ่นใส่หน้า ได้ผมใส่หน้าเมื่อกี้
เวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้ม
อ๋อ
ก็ความรักมันเออก็อาจไม่เยอะแต่
อ๋อ
เธอผู้เดียว
ต้อง TikTok แล้วป่ะเนี่ย
กายก่อนจะเดินออกไป
ฮันแน่มีห่มผ้าให้ด้วย
ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอเธอก็ยังมีฉันคอยดูแล อาจจะ อ้อนไม่เก่ง มากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ
อ๋อ
ที่แค่ยิ้มมุม
มาร์กปากก่อนนอน
ก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว
เอ้ยแต่ใช้ดีจริงใช้อยู่
จะมีใครรุมรอบกายตอนจะเดินออกไปเธอมองมาคงไม่เจอ ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอเธอก็ยังมีฉันคอยดูแล
<laughs>
อาจไม่ว่ารักฉันแค่นานแค่ไหน
เหมือนสะพานที่มอเลย อ๋อ ฮะ คืออะไรวะ
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็ความรักมันก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว ตอนจะมีใครรุมรอบกายตอนจะเดินออกไปเธอมองมาคงไม่เจอ ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอเธอก็ยังมีฉันคอยดูแล
จบแล้ว MV อ้อนไม่เก่ง อ๋อ จะแบบจะสื่อประมาณว่าถึงจะอ้อนไม่เป็นแต่ก็ take care นะอะไรอย่างนี้ MV น่ารักมากค่ะ เพลงน่ารักก็แบบเหมือนออกแนวแบบคามิกาเซ่อะไรอย่างนี้ ก็น่ารักดีแบบฟังแบบโยกโยก สบายสบายนะ มีท่าเต้นด้วยนี่ต้องไปเล่น TikTok แล้วอย่างนี้ เขาเปิดเป็น rookiemusic เนี่ยแสดงว่าต้องมีแบบผลงานต่อไปเรื่อยๆก็รอติดตามนะคะ รอชมผลงานของอาจจะเป็นหยิ่นวอร์หรือเป็นเด็กในค่ายคนอื่นอย่างนี้ก็เป็นไปได้ค่ะเพราะมีคนมีความสามารถเยอะค่ายเนี่ยเราก็รอคอยที่จะเห็นความสามารถของแต่ละคนอยู่ หวังว่าจะได้ติดตามเร็วๆนี้สำหรับวันนี้ React เพลงอ้อนไม่เก่งของหยิ่นวอร์จบแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย